ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ วันเสาร์คนที่จำวันเกิดไม่ได้ในห้าเรื่องสำคัญการเงินการงานสุขภาพโชคลาภและความรัก จะเป็นอย่างไรบ้างก่อนไปรับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจหรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอในการทำคลิปครั้งถัดๆไปด้วยนะคะ ในเดือนมกราคมช่วงปักแรกนี้ดาวศุกร์เดินเป็นวิปริตยาวนานหลายเดือน ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินอาจส่งผลให้การเงินมีปัญหาควรวางแผนการใช้เงินในดีในทุกวันเกิด และลัคนาราศีเกิดในช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนจะมีผลอย่างไรใน ห้า เรื่องสำคัญของแต่ละวันเกิดกันบ้าง โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนเกิดปีชง เงื่อนไขเป็นไปตามข้อกำหนดสนใจแอดไลน์มาได้ที่ แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันศุกร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าการเงินหมุนได้คล่องมือมากขึ้นแต่ก็ยังมีเรื่องให้คิดมากอยู่เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเพราะฉะนั้นจะใช้จ่ายอะไรต้องวางแผนให้ดีส่วนในเรื่องของการงานให้ขยันอย่าดองงานการงานก็จะราบรื่นมีคนช่วยเหลือ support ดีส่วนในเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร หากเป็นกระเพาะอาหารเรื้อรังอยู่แล้วควรไปพบแพทย์อย่าปล่อยปละละเลยตัวเองเพราะอาจจะเป็นมากกว่าเดิมหรือรักษาหายยากส่วนในเรื่องของโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงมาถึงเรื่องความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ความสัมพันธ์อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีแต่ยังไม่ก้าวหน้าไปตามที่คิดและยังไม่ได้ตามที่หวังเพราะฉะนั้นให้ค่อยๆดูกันไปอย่าเร่งรีบส่วนคนที่ยังโสดอยู่ยังไม่มีคนเข้ามาให้ร้องเพลงรอไปก่อน ดวงรายปักษ์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากให้วางแผนให้ดีไม่ว่าจะเป็นหนี้เพิ่มหรือจะปลดหนี้ก็ตามจะได้ไม่มีปัญหามากนักส่วนในเรื่องของการงานตำแหน่งที่คาดหวังหรืออะไรที่คาดหวังยังไม่เป็นไปตามที่หวังให้พยายามตั้งใจต่อไปอย่าเพิ่งถอยอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างเพราะด้วยเรื่องเศรษฐกิจหรือหลายๆอย่างให้รอคอยไปก่อนส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันหรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบภายในหรือระบบเลือดและน้ำเหลือง หากมีอาการอะไรไม่ดีให้รีบไปเช็คไปพบแพทย์แต่เนิ่นๆส่วนในเรื่องของโชคลาภไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวงไม่แนะนำให้เสี่ยงส่วนในเรื่องของความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติดีรักกันดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ให้เน้นทำมาหากินหาเงินเก็บสะสมเงินไปก่อนความรักยังไม่มีคนเข้ามา ดวงรายปักษ์ของผู้จำวันเกิดได้ไม่แน่นอนหรือแจ้งเกิดช้าช่วง สิบห้า วันแรกของเดือนมกราคม หกแปด เริ่มต้นที่เรื่องการเงินช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีผ่านไปได้แต่อาจจะคิดมากจนเกินไปเท่านั้นเองแค่ควรระวังและวางแผนไว้อย่าคิดเยอะเดี๋ยวจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้จะทำอะไรให้ระวังเรื่องคำพูดและการเจรจาหากยังไม่แน่นอนอย่าพูดไปก่อนให้แน่นอนแล้วค่อยพูดจะดีที่สุด ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับโรคเก่า โรคเดิมโรคใหม่ยังไม่มีเข้ามามาถึงเรื่องโชคลาภยังไม่มีโชคในเรื่องของการเสี่ยงดวง แต่จะมีโชคจากแดนไกลหรือการเดินทางหรือการยกย้ายเปลี่ยนแปลง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์พัฒนาได้ดีพูดคุยกันได้เรื่อยๆ ส่วนคนที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์มีคนเข้ามาให้จัดการและเคลียร์ปัญหาเรื่องหนี้สินหรือวางแผนเรื่องการใช้ชีวิตดีกว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี แอท สี่ สี่ แปด เอ็ม ไอ คิว เอฟ วาย ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยหากเกิดการผิดพลาดประการใดขอบคุณค่ะ